ว้าว มาแล้วมาแล้วโอ้โหเรือกำลังแล่นไป สวนมานะฮะ วิวนี้วิวนี้พี่น้องครับพี่น้องครับนะฮะเบิ่งเอาที่ละพี่น้องเอ้ยนะฮะตึกนะฮะตึกรูปทรงแปลกตาบนสะพานตากสินเลยพี่น้องเอ้ยสำบายดีสวัสดีครับพี่น้องครับบาวโบโซลาเสียงแค่ล่าพี่น้องเอ้ยนะฮะมื้อนี้ก็ถือว่ากลับจากต่างจังหวัดเดี๋ยวเด้กลับจากต่างจังหวัดเดี๋ยวเด้นะฮะฝั่งนี้เป็นสะพานตากสินนะฮะมองไปไกลๆเด้ มองไปไกลๆจะเห็นรถไฟฟ้าสายสีล่มเนาะทุกท่านเนาะนะฮะที่มาจากสนามกีฬานะฮะสถานีสนามกีฬาเนาะพี่น้องเนาะจะไปวางว่า ตึกยูนิคทาวเวอร์นี่ฮะ แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่บาวโบจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะฮะ นี่เลยทุกท่านนี่เลยนะฮะนี่เลยนะฮะตรงกลางนะฮะจะเป็นเหมือนกับ เส้นทางรถไฟฟ้าเนี่ย เบิ่งคือจังรถไฟฟ้าแล่นอยู่บนท้องถนนเนี่ยทุกท่านเนี่ยฮะโอ้โหพูน บรรยากาศแบบนี้หาได้อยู่ไสหาได้อยู่ไส มองไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะจะเห็นรถกำลังแล่นมา ว้าว จะเป็นรถไฟฟ้า BTS นะฮะ รถไฟฟ้า BTS สายสีลมนะฮะ แล่นมาแล้วแล่นมาแล้ว ว้าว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 เบิ้งดีๆพี่น้องเอ๋ยนะฮะเบิ้งดีๆคือจังรถแล่นอยู่บนท้องถนนเนี่ย มีรถยนต์แล้วก็มีรถไฟฟ้าเนี่ยฮะที่จริงแล้วตรงกลางเพิ่นจะมี เหมือนสะพานข้ามน้ำเจ้าพระยาเนี่ยครับเป็นสะพานรางรถไฟฟ้า BTS ต่างหากเนาะ นี่คือสะพานที่บ่าวโบมาย่ามไหนกับมักเด้อมักเด้อนะฮะพี่น้องฟังเล่าเฮ้าเนาะพี่น้องเนาะถ้าท่านใดทีนะฮะ มาเที่ยวประเทศไทยอย่าลืมอย่าพลาดนะฮะจุดนี้นะฮะจะมองเห็นวิวฝั่งนู้นนะฮะ เอเชียทิกเดอะริเวอร์ฟรอนต์เนี่ยห่างจากจุดนี้2 กิโลเมตรเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว มาฝั่งนี้ที่ตื่นตาตื่นใจหลายไปกว่านั้นนะฮะท้องฟ้า เนาะพี่น้องเนาะท้องฟ้า สีครามดังทองโอ้ยสีเหลื่อมดังทองนะฮะจะมองไป ฝั่งนี้ก็จะเห็นนี่เลยโอ้โห วิวน้ำเจ้าพระยานะครับ ธงชาติไทยปลิวสวัย มาฝั่งนี้พี่น้องมาฝั่งนี้โอ้โห โอ้โห จะมองเห็นครับมองเห็นนะฮะ มองเห็นนะฮะความสุขความสำราญบนเรือสำราญ ว้าว โอ้โห นี่คือความสุขนะฮะของประเทศไทยที่มอบให้นะฮะ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทย บ่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โอ้ มาแล้วก็สุขใจเป็นแท้อย่างแน่นอน พี่น้องเอ๋ยมีอีกสิ่งหนึ่งที่บาวโบก็ถือว่าประทับใจเนาะ และก็สงสัยโอ้โหตึกนั้นพี่น้องนะ ตึกสูงขนาดนี้นะ คนก่อสร้างนะฮะแคมน้ำหรือว่าริมน้ำเจ้าพระยาเลยเนี่ย โอ้เก่งนะคนไทยนะสุดยอดเลยนะฮะบาวโบยอมรับเนี่ยฮะ สิ่งหนึ่งที่อยากนำเสนอนะฮะบนสายน้ำมหัศจรรย์แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยฮะเป็นแม่น้ำสายหลักนะฮะที่มีความสำคัญนะฮะในเรื่องการท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานคร สำหรับคลิปนี้บาวโบกับมาอัปเดตอีกทีนึงนะฮะของวันที่ 15เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห วันที่15เดือน6ปีพ.ศ. 2567นั่นเอง นี่เลยพี่น้องเอ้ยนะฮะโรงแรมชังกรีล่านะครับ บาโบเองจะแพล่นกล่องนะฮะไปรอบๆนะครับ รอบๆของวิวอ้อมข้างของบาโบนะฮะก่อนจะ ถ่าย วิวของเรือสำราญอีกทีหนึ่งเด้พี่น้องเอ้ย ว้าว ท่านผู้ชมลองสังเกตนะฮะเรือสำราญที่แล่นมานะฮะโอ้โห เรือลำหมักใหญ่ลำหมักใหญ่นะครับเดี๋ยวคำบาโบจะไปเก็บภาพบรรยากาศนะครับ เก็บภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่ ลงเรือแล้วก็ขึ้นจากเรือเนาะพี่น้องเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นและก็สัมผัสอีกเทื่อหนึ่งนะฮะ โอ้ประเทศไทย เรือก็จะแล่นมาแล้วก็จะแล่นมาแล้ว ท่านผู้ชมครับอย่ากระพริบตาเด้ออย่ากระพริบตานะฮะมุมนี้จะมองเห็น โอ้ โหเรือลำใหญ่ขนาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าลำใหญ่ขนาดเลยนะฮะเรือสำราญ เรือสำราญที่มีความตื่นตาตื่นใจ โอ้โห เป็นจังไดพี่น้องเป็นจังไดได้เห็นแบบใกล้ชิดเลยเนาะ ได้เห็นแบบใกล้ชิดได้เห็นของแท้นะฮะอย่าลืมเด้อมาเที่ยวเมืองไทย อย่าลืมเด้อมาเที่ยวประเทศไทย โอ้ วิวงามขนาดนี้ยังมีอีกลำยังมีอีกสองลำที่จะแล่นมานะฮะ อย่าลืมเด้อมาเที่ยวเมืองไทยอย่าลืมเด้อมาสัมผัสโดยตาของตัวเอง โอ้โหกำลังมากำลังมาพี่น้องเอ๋ยกำลังมา จากลำนี้นะฮะจะมองไปอีกที่ไกลๆจะเห็นเรือลำ อีกตามมาบ่ไกล นี่คือสิ่งที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวแล้ว ต้องได้มาสัมผัสนะฮะ แม่น้ำเจ้าพระยาย่ามเย็นย่ามแรงๆย่ามแรงๆจะบอกกันเลยว่าท่านผู้ชมจะอิ่มนะฮะอิ่มสำราญเบิกบานนะฮะกับความตื่นตาตื่นใจ โอ้โห เอา มามุมนี้พี่น้องมามุมนี้โอ้โหวิวความงามพี่น้องเอ๋ยบ่ให้เว้านะฮะแสงมาแสงมา แสงย่างงามท้องฟ้าแจ่มใส แพล่นกล่องไปแพล่นกล่องมาฟังนี้ จะเห็นเรือที่กำลังแล่นมานะฮะ บนหน้าน้ำเจ้าพระยา ท่านผู้ชมนะฮะท่านใดที่นะฮะเขามาเราชมคลิปของบาวโบนะฮะ เอาเฉพาะคนที่คิดเป็นลบเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะลองเปิดใจเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะมาสัมผัสกับประเทศไทยเนี่ยฮะท่านผู้ชมจะได้เห็นเนี่ยถึงความจริงใจเนี่ยถึงความมีน้ำใจเนี่ยของคนไทยเนี่ยสถานที่ที่มีเสน่ห์เนี่ยอาหารที่กินแซ่บถูกใจนะฮะราคาที่บ่แพงนะฮะราคาที่คนไทยบ่เปรียบนักท่องเที่ยวแน่นอน ว้าว มาแล้วมาแล้วโอ้โหเรือกำลังแล่นไป สวนมานะฮะ วิวนี้วิวนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะอย่าพึงกระพริบตาเลยอย่าพึงกระพริบตาเด้อ ว้าว เฮ้ โอ้โหโบกไม้โบกมือเนาะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวโบกไม้โบกมือทักทายนะครับ สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดประเทศไทย มีอีกหนึ่งลำที่กำลังแล่นมาโอ้โห ว้าว สุดยอดครับประเทศไทยนะตอนนี้บ่าวโมเองก็มาเจอนักท่องเที่ยวนะฮะที่มาเที่ยวประเทศไทย โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาอันนี้คนไทยใช่ไหมครับ
คนลาวครับ <laughs>
คนลาวตีโอ้ มาพอคนลาวพี่น้องเอ๋ยนะครับโอ้มาคือว่าบังเอิญเนี่ยเห็นรถไฟเห็นรถไฟบ่คนลาว
เห็นเห็นเห็น
เห็นบ่
เห็นเห็น
โอ้ รถไฟแล่นบนท้องถนนเด้ ห่วยกล้องสีตั้มกันแตกซะว่าเนาะเนี่ย ธงชาติไทยปลิวไสวนะฮะ
พี่น้องเบิ่งนี่ยูทูบเบอร์ดังที่สุด
เจ้าเขินกล้องดิ
เกินกล้องบ่เคยเอากล้องจักเทื่อ
เอาเจ้าขึ้นเดี๋ยวมาตรงนี้
น่าจะบาโบไว้จะบาโบแล้วบ่มาจักเทื่อเนี่ย
อ๋อ มาว่าจักเสีย
รอแต่เฮิงหาแต่เฮิงเลย
วันนี้นัดกับเบาหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยเบาหน้า ซื่อๆว่าส่องเจ้า
ส่องนานา
ช่อง ชื่อว่านานาภาษาอังกฤษเนาะ
นานา ภาษาอังกฤษภาษาไทย
ภาษาอังกฤษภาษาไทยพิมพ์เข้าไปเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะ
หรือจะพิมพ์เขาเบาหน้าก็เห็นคือเก่า
พิมพ์เข้าไปทางช่อง YouTube เบาหน้านะครับเฮานัดกันมามื้อนี้คือว่าเป็นเวลาเลิกเวียกเลิกงานแล้วนะฮะสิ่งที่อดบ่ได้ลืมบ่ได้คือการมารีวิวนะฮะ ความงามฝากพี่น้องฟังเล่าเฮาได้เห็นนำนะฮะทางผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบก็มาเที่ยวเด้อมาเที่ยวเด้อนะฮะ โอ้โห โอ้โหนะฮะอันนี้จะเป็นเรือลำน้อยกว่าเนาะจะเป็นเรือลำแบบคณะ ส่วนตัวพี่น้องเอ้ยมองไปไกลๆฝั่งนี้ก็ถือว่าเป็นฝั่งที่งามหลายนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอที่บาวโบเองอยากนำเสนอเด้พี่น้องเอ้ยนะสะพานตากสินนะฮะมื้อนี้เป็นวันที่ 14เด้พี่น้องเอ้ยนะเดือน 6 ปีพ.ศ. 2567นี่แหละที่บาวโบเองอยากนำเสนอเนาะพี่น้องเอ้ยไปไสมาไสกันแล้วแต่นะครับประเทศไทยนะครับสถานที่เก่าสถานที่เดิมแต่ว่าภาพบรรยากาศมันก็แบบ บางมือก็ถือว่าท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะฮะมื้อนี้ท้องฟ้าดีหลายเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้บาวโบเองก็ถือว่านะฮะถ่ายทำเมื่อวันที่15นะฮะเดือน 6 ปีพ.ศ. 2567 นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะบนสะพานตากสินแห่งนี้นะฮะจุดนี้ก็เป็นรถที่แล่นผ่านเนี่ยมองไปไกลๆพี่น้องเอ้ยจะเห็นตึกรูปทรงแปลกตาเนาะ อ่ะทางสร้างภาพแพนกล้องมาฟังนี่แน่ จะเห็นพระอาทิตย์เนี่ยฮะ พระอาทิตย์ที่เป็นแสงดังทองคำเนาะพี่น้องเนาะ กำลังจะดงเนาะเห็นตึกสูงใหญ่นี่คือภาพบรรยากาศเนี่ยสถานที่หนึ่งเป็นสถานที่แห่งนี้ที่บาวโบอยาก นำเสนอนะฮะพี่น้องฟังเล่าเฮาเนาะพี่น้องบ่ว่าสิมาเฮ็ดงานนะฮะหรือว่ามาเที่ยวนะฮะอย่าลืมอย่าพลาดในการ มาชมบรรยากาศจุดๆนี้ท่านผู้ชมจะเห็นเรือที่แล่นสวนไปสวนมาเนาะพี่น้องเนาะนี่คือบ่งบอกให้ถึงความ ครึกครื้นอีกอย่างหนึ่งนะฮะของการท่องเที่ยวประเทศไทย นี่คือสายน้ำนะฮะนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาของประเทศไทยสำหรับคลิปนี้บาวโบเองจะลาท่านผู้ชมไปแล้วนะพี่น้องนะท่านผู้ชมท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอของบาวโบเด้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญเด้สิ่งที่สำคัญเนาะสนับสนุนบาวโบโดยการบอกกดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้มื้อนี้บาวโบขอลาไปแล้วสำบายดีสวัสดีครับ